ล่าสุด 9 กรกฎาคม 64 เปลี่ยนวงเงิน 5,000 บาทปรับเป็น 10,000 บาทด่วน งวดแรก 15 กรกฎาคม 64 นี้ สวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังข่าวสารนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 ค่ะ และก็เช่นเคยนะคะ ทางช่องนะคะมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็จะมาแจ้งข่าวดีพ่อแม่พี่น้องนะคะสำหรับการปรับเปลี่ยนวงเงินนะคะจาก 5,000 บาทนะคะเป็น 10,000 บาทค่ะ ซึ่งเริ่มงวดแรกนะคะ ในวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 ที่จะถึงนี้ค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามข่าวสารมาพร้อมกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันค่ะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะล่าสุดนะคะ นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลนะคะ ก็ได้ออกมาแจ้งข่าวดีนะคะ โดยการโพสต์บน Facebook ส่วนตัวนะคะสำหรับการปรับเปลี่ยนวงเงินนะคะ จาก 5,000 บาทเป็น 10,000 บาทนะคะ ซึ่งสำหรับมาตรการนี้นะคะ มาตรการยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ ทางคุณรัชดาธนาดิเรกนะคะ ก็ได้โพสต์บน Facebook ส่วนตัวว่า โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ ปรับยอดใช้จ่ายต่อวันนะคะ จากไม่เกิน 5,000 บาทเป็น 10,000 บาทนะคะ ซึ่งเริ่มปรับเปลี่ยนนะคะ งวดแรกก็คือ 15 กรกฎาคม 2564 นี้ ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ และใช้ได้กับห้างสรรพสินค้า ร้านสะดวกซื้อ ร้านขายยา และอีกมากมายค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะ ที่ได้เข้าร่วมมาตรการยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ จากครั้งแรกนะคะ งวดแรกที่ผ่านมานะคะ ก็คือวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม 2564 นะคะ ใช้จ่ายได้จากไม่เกิน 5,000 บาทนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ เปลี่ยนเป็น 10,000 บาทแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ จะเริ่มใช้ได้ในวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 นี้ค่ะ ก็สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันได้นะคะ ที่เพจคุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ แชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ